ขีดขีดขีด คืนหนึ่ง ดวงดาวบนท้องฟ้าไม่ได้ส่องแสง แต่มันส่งข้อความมาถึงโลก เสียงกระซิบจากฟากฟ้า พูดถึงชะตากรรมของมนุษย์คนหนึ่ง ข้อความนั้นไม่ได้ถูกเขียนด้วยหมึก แต่มันถูกสลักด้วยแสงของจักรวาล และเมื่อชายหนุ่มคนนั้นอ่านข้อความนั้นได้ ทุกสิ่งในชีวิตเขาก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เขาจะเชื่อว่านี่คือปาฏิหาริย์หรือเป็นคำเตือนจากดวงดาวกันแน่ ขีดขีดขีด อยากให้ไหมครับ ให้ผมเขียนอีก สองถึงสาม แบบฮุก สั้นกลางยาว สำหรับใช้ใน TikTok Cut หรือ Intro Reel ของ YouTube ด้วยไหม ค่ำคืนนั้น ท้องฟ้ามืดสนิท ไม่มีแสงดาว ไม่มีเสียงลม เพียงความเงียบงันที่แผ่วลึกเข้าไปในหัวใจของอาริฟอร์ เขาเดินลึกเข้าไปในเนินทราย ฝุ่นเย็นใต้เท้าเหมือนมีชีวิต มันสั่นสะเทือนเล็กน้อยทุกครั้งที่เขาก้าวเดิน ในมือของเขามีจดหมายเก่าใบหนึ่ง ไม่มีชื่อผู้ส่ง มีเพียงตราประทับรูปดวงดาวห้าแฉก ที่ดูเหมือนกำลังเรืองแสงเบาๆ อาริฟอร์มองขึ้นฟ้า แต่คืนนี้ดวงดาวกลับไม่อยู่ในตำแหน่งเดิม มันเรียงตัวเป็นเส้นตรง เหมือนกำลังชี้นำเขาไปยังที่ใดที่หนึ่ง เสียงแผ่วเบาดังขึ้นในหูของเขา ไม่ใช่เสียงจากมนุษย์ แต่เป็นเสียงที่แทรกมาจากความว่างเปล่าระหว่างฟ้าและดิน เจ้าคือผู้ถูกเลือก ผู้จะเปิดสารแห่งดวงดาว หัวใจของอาริฟอร์เต้นแรง เขาไม่รู้ว่าควรจะกลัวหรือเชื่อ แต่ขาของเขายังคงก้าวต่อไปโดยไม่อาจควบคุมได้ ลมพัดแรงขึ้น ทรายหมุนวนรอบตัวเขาเป็นวงกว้าง จดหมายในมือเริ่มสั่น ตัวอักษรบนกระดาษค่อยๆลอยขึ้นจากพื้นผิว กลายเป็นแสงสีเงินลอยอยู่กลางอากาศ มันเคลื่อนไหวช้าๆ ก่อนจะรวมกันเป็นสัญลักษณ์รูปร่างประหลาด เหมือนดวงตาที่มองลงมาจากฟากฟ้า อาริฟอยกมือแตะมัน ทันใดนั้นแสงสว่างจ้าพุ่งทะลวงเข้าสู่ดวงตาเขา ภาพนับพันแล่นผ่านสมอง เมืองที่ลุกเป็นไฟ ผู้คนที่กรีดร้อง และท้องฟ้าที่แอตกออกเป็นสองส่วน เขากรีดร้อง แต่ไม่มีเสียงใดหลุดออกจากลำคอ เมื่อแสงดับลง เขาพบว่าตัวเองยืนอยู่ท่ามกลางความเงียบอีกครั้ง ดวงดาวกลับมาส่องแสง แต่มันไม่เหมือนเดิม ทุกดวงดูเหมือนกำลังมองเขาอยู่ เสียงในหัวเขากลับมาอีกครั้ง ครั้งนี้ชัดเจนยิ่งกว่าเดิม ข้อความจากดวงดาวยังไม่จบ อาริฟอร์มองไปที่มือของตน จดหมายได้หายไป แต่ตราประทับรูปดวงดาวห้าแฉกนั้น กลับปรากฏอยู่บนฝ่ามือเขา เรืองแสงเบาๆเหมือนมีชีพ ความเย็นแผ่ซ่านขึ้นมาตามแขน เขาหายใจที ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยเสียงสะท้อนจากฟ้า พวกเขากำลังมา ลมหอบหนึ่งพัดเข้ามาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันไม่เย็น มันร้อน เหมือนเปลวไฟจากสวรรค์ อาริฟอหันกลับไป ในความมืดนั้น เขาเห็นแสงสว่างแปลกตา ส่องลงมาจากฟากฟ้าในรูปของเส้นทาง เส้นทางแห่งแสง ที่เหมือนจะรอให้เขาก้าวเดินต่อ อาริฟอยืนอยู่ตรงนั้น สายตาจับจ้องไปที่เส้นทางแห่งแสง หัวใจของเขาเต้นแรงจนแทบทะลุออกมาจากกอก ทุกสัมผัสในร่างกายเหมือนถูกกระตุ้นให้ตื่นขึ้น ราวกับโลกรอบตัวกำลังหายใจพร้อมกับเขา เสียงจากฟากฟ้ายังคงดังก้องอยู่ในหัว จงก้าวไป แล้วเจ้าจะรู้ความจริง เขากลืนน้ำลาย เหงื่อเย็นไหลลงข้างแก้ม แสงที่ทอดยาวเบื้องหน้าเหมือนมีแรงดึงดูด บางสิ่งในใจบอกให้เขาเดินต่อ แม้หัวใจจะหวาดกลัวสุดขีดก็ตาม อาริฟอก้าวไปทีละก้าว ทรายใต้เท้าเริ่มเปลี่ยนเป็นหินแข็ง และพื้นหินนั้นส่องแสงจางๆ เหมือนดวงดาวนับพันที่ปูเป็นทางเดิน ลอมาหายใจของเขาหนักขึ้น ขณะก้าวลึกเข้าไปในเส้นทางแห่งแสง รอบตัวค่อยๆเปลี่ยนสี จากความมืดของทะเลทรายกลายเป็นม่านหมอกสีเงิน เหมือนเขาเดินอยู่ในห้วงอวกาศที่ไร้ขอบเขต ทุกก้าวที่เดิน เสียงกระซิบจากฟากฟ้าก็ดังขึ้นเรื่อยๆ เสียงนั้นทุ้มต่ำลึกลับแต่ฟังชัดเจนในหัวใจ เจ้าคือผู้รับสาร ผู้ที่ต้องเลือกชะตา อาริฟอหยุดเดิน เลือกอะไร เขาพึมพำเบาๆ แต่คำถามนั้นไม่ต้องการคำตอบ เพราะทันใดนั้นแสงเบื้องหน้าก็เปิดออก เผยให้เห็นแท่นหินโบราณ มีสัญลักษณ์ดวงดาวห้าแฉกสลักไว้ตรงกลาง บนแท่นนั้นมีลูกแก้วใส เรืองแสงสลับไปมาระหว่างสีฟ้าและสีแดง ภายในลูกแก้วมีเงาภาพของโลก และบางสิ่งที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่ภายใน อาริฟอร์เข้าไปใกล้ แสงจากลูกแก้วสะท้อนเข้าดวงตา ทันใดนั้นภาพในหัวก็พรั่งพรูออกมาอีกครั้ง เขาเห็นเมืองใหญ่ที่เขาเคยอาศัยอยู่ แต่คราวนี้เต็มไปด้วยความวุ่นวาย ตึกถล่ม ไฟลุก ท้องฟ้าแยกออก และเสียงของผู้คนกรีดร้องด้วยความหวาดกลัว ท่ามกลางภาพนั้น มีเงาหนึ่งยืนอยู่บนยอดตึกสูง สวมผ้าคลุมดำ และมีตราดวงดาวห้าแฉกบนฝ่ามือ เหมือนของเขา นั่นคือข้า อาริฟอกระซิบ แสงจากลูกแก้วสว่างวาบขึ้น และภาพเงานั้นหันมามองตรงมาที่เขา เจ้าคือผู้เปิดทาง เสียงจากเงานั้นดังขึ้น ดวงดาวส่งสารเพื่อเตือนมนุษย์ แต่เจ้ากลับเรียกพวกเขามา อาริฟอถอยหลัง ไม่ ข้าไม่ได้ตั้งใจ ข้าไม่รู้ว่ามันหมายความว่าอะไร เสียงของเขาสั่น แต่เงานั้นยังพูดต่อ เมื่อดวงดาวส่งสัญญาณ มันไม่อาจย้อนกลับได้ พื้นดินสั่นสะเทือน ฟ้าแยกออกอีกครั้ง แสงสีแดงพุ่งลงมาจากท้องฟ้าเป็นเส้นสาย เหมือนอุกกาบาตแต่ไร้เสียง มันกระทบพื้นอย่างเงียบงัน ก่อนจะเผยให้เห็นเงาร่างของสิ่งมีชีวิตรูปร่างสูงโปร่ง แสงสว่างแผ่กระจายจากร่างของพวกมัน อาริฟอยยืนตัวแข็ง สายตาไม่อาจละจากสิ่งที่เห็น พวกเขามาแล้ว เสียงในหัวดังขึ้นอีกครั้ง ข้อความของดวงดาว คือการเริ่มต้นใหม่ของโลกมนุษย์ อาริฟอพยายามถอยหนี แต่เท้าของเขากลับถูกตรึงไว้กับพื้น ตราดาวบนฝ่ามือเริ่มร้อนจัด ราวกับกำลังเผาเนื้อของเขา เขาร้องออกมา แต่เสียงนั้นกลับจอมาหายไปในลมหอบของแสง ภาพในหัวไหลกลับมาอีกครั้ง เขาเห็นผู้คนทั่วโลกมองขึ้นฟ้า เห็นแสงดาวเปลี่ยนสีเป็นแดง เห็นทะเลปั่นป่วน และเห็นสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ก้าวลงมาจากฟ้า สารจากดวงดาว ไม่ใช่คำเตือน เสียงจากฟากฟ้ากระซิบ แต่มันคือการตัดสิน อาริฟอน้ำตาไหล เขามองลูกแก้วตรงหน้าอีกครั้ง แสงภายในนั้นเริ่มมืดลง และเงาของเขาค่อยๆจางหาย ราวกับถูกดูดเข้าไปในแสงนั้นทีละน้อย หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกเหมือนจะระเบิด ร่างกายสั่นสะท้าน แต่เขายังพยายามจะพูดออกมา ข้าขอแก้ไข ข้าจะคืนสิ่งนี้ให้กับดวงดาว ลูกแก้วเริ่มแตก แสงสีขาวพุ่งออกมาทะลุขึ้นฟ้า เส้นทางแห่งแสงที่เคยนำทางเขาเริ่มสลาย ทุกสิ่งรอบตัวเริ่มหมุนวนเหมือนพายุ เขาถูกยกขึ้นกลางอากาศ ร่างไร้น้ำหนัก ดวงดาวทั้งหมดบนท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนตำแหน่ง เรียงตัวเป็นวงแหวนรอบๆเขา และตรงกลางของวงแหวน คือแสงหนึ่งที่เปล่งประกายยิ่งกว่าแสงใดๆ เสียงในหัวเขาแผ่วลง ทุกชีวิตมีจุดจบ และทุกจุดจบคือการเริ่มต้นของสารใหม่ ร่างของอาริฟอถูกห่อหุ้มด้วยแสง เขาหลับตา สัมผัสสุดท้ายที่เขารับรู้ คือความอบอุ่นแปลกประหลาด ราวกับกำลังละลายเข้าสู่จักรวาล เมื่อเขาลืมตาขึ้นอีกครั้ง เขาไม่อยู่ในทะเลทราย ไม่อยู่บนโลก แต่ลอยอยู่ท่ามกลางแสงนับพันที่ล้อมรอบ และในแสงเหล่านั้น มีเสียงของดวงดาวที่เอ่ยขึ้นพร้อมกัน เจ้ากลายเป็นหนึ่งในพวกเราแล้ว อาริฟอมองไปที่มือ ตราดาวบนฝ่ามือไม่เรืองแสงอีกต่อไป แต่กลับกลายเป็นส่วนหนึ่งของผิวกาย ส่องสว่างเบาๆเหมือนแสงดาวที่ไกลแสนไกล รอบตัวมีดาวครอบหมุนช้าๆ และทุกดวงดาวต่างเปล่งเสียงเหมือนกัน สารจากดวงดาวได้ถูกส่งแล้ว แต่เสียงหนึ่งดังขึ้นจากความว่าง เสียงนั้นไม่ใช่ของดวงดาว แต่เป็นเสียงของมนุษย์ เสียงของเขาเอง หรือบางที มนุษย์ต่างหากที่เป็นผู้ส่งสารไปสู่ดวงดาว แสงทั้งหมดกระจายออก ท้องฟ้ากลับมาเงียบ และในความเงียบนั้น มีเพียงเสียงเต้นของหัวใจของจักรวาล ที่ยังคงดังก้องอยู่ตลอดไป ท่ามกลางความว่างเปล่าที่เต็มไปด้วยแสงระยิบระยับ อาริฟอค่อยๆลืมตา ดวงดาวนับพันล้อมรอบเขาไว้ เหมือนเขาได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของผืนฟ้า เสียงกระซิบอันอ่อนโยนดังมาจากทุกทิศทาง เจ้าคือสะพานระหว่างฟ้าและดิน หน้าที่ของเจ้าสำเร็จแล้ว อาริฟอมองไปรอบตัว ไม่มีความกลัว ไม่มีความเจ็บ มีเพียงความสงบที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน เขาเห็นแสงบางส่วนจากร่างของเขา แต่กระจายออกเป็นเส้นเล็กๆ ลอยออกไปแตะดวงดาวแต่ละดวง และเมื่อแสงนั้นสัมผัสดวงดาว แสงของมันก็ส่องสว่างขึ้นอย่างอ่อนโยน นี่คือสิ่งที่พวกเขาเรียกว่า สารแห่งสันติ เขาพูดเบาๆ เสียงของเขากลายเป็นคลื่นที่กระเพื่อมไปทั่วท้องฟ้า กระทบเข้ากับดวงดาวนับล้าน และสะท้อนกลับมาเป็นเสียงดนตรีอันนุ่มลึก ภาพของโลกค่อยๆปรากฏขึ้นตรงหน้า เมืองที่เคยลุกเป็นไฟกลับสงบลง ผู้คนเงยหน้ามองท้องฟ้า เห็นดาวดวงหนึ่งส่องแสงสว่างกว่าใครทั้งหมด ผู้คนต่างเรียกมันว่า ดวงดาวของผู้ส่งสาร ไม่มีใครรู้ว่ามันมาจากไหน แต่ทุกครั้งที่มีคนอธิษฐาน ดาวดวงนั้นจะส่องแสงแรงขึ้นเล็กน้อย เหมือนกำลังตอบรับ อาริฟอยิ้ม เขาไม่ได้อยู่ในร่างมนุษย์อีกต่อไป แต่เขารู้ว่าเขาได้กลับบ้านแล้ว บ้านที่ไม่ใช่บนแผ่นดิน แต่คือท้องฟ้าที่เขาเคยมองด้วยความสงสัยในวัยเยาว์ ทุกข้อความจากดวงดาวไม่ได้ถูกส่งมาเพื่อทำลาย แต่มันถูกส่งมาเพื่อเตือนให้เรารักสิ่งที่มีอยู่ แสงสุดท้ายจากกร่างของเขาค่อยๆละลายไปกับอวกาศ เหลือเพียงประกายเล็กๆ ที่ยังคงเปล่งแสงอยู่บนท้องฟ้ายามค่ำคืน ผู้คนที่มองเห็นดวงดาวดวงนั้น จะรู้สึกถึงความสงบ ราวกับมีใครบางคนกำลังเฝ้าดูอยู่จากฟากฟ้า และใน